แบะแบะชื่ออะไรครับ
อ่า ชื่อ โก๊ะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ปีนี้เจ็ดสิบแล้ว
อ๋อเริ่มขายราดหน้าตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
โอ้โหตอนนั้น ตอนเรายี่สิบห้ามั้ง ยี่สิบห้าได้
โอ้ปีนี้ก็เจ็ดสิบแล้วก็ตกห้าสิบกว่าปีแล้วเนี่ย
อืม
โอ
ยี่สิบห้าเริ่มเริ่ม
้ ภูมิใจไหมเนี่ยโอ้โหดังขนาดนี้เนี่ย
โอ้ เนี่ยอย่างนั้นเนี่ย ทำไม่ไหวแล้วลูกลูกทำแล้ว
เนี่ย มีสูตรเด็ดอะไรเนี่ยถึงคงคุณค่ามาขนาดนี้เนี่ย
ไม่ ไม่ไม่อะไอ้ที่สุดเราทำของเราเอง
เขาบอกร้านนี้นี่ยังใช้เตาถ่านอยู่เหรอครับ
อ่า
อ่า
เราถามว่าเรา
ก็เรามาดูนะครับทุกอย่างยังเป็น ระบบ original นะฮะยังใช้เตาถ่านเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังมีลูกสาวสุดสวยสองคนมาเป็นพรีเซนเตอร์นะฮะ ยังคงคอนเซปต์เคาะกระทะเหมือนเดิมนะครับ อ่าจิโกะอยากพูดอะไรไหมครับไหมครับ
ไม่ไม่รู้จะพูดอะไร
ภูมิใจไหมลูกหลานยังผัดก๋วยเตี๋ยวต่อจนถึงทุกวันนี้
อ่า อ่าดีใจดีใจอืม
จะมาก็ไม่บอก ก็จะแต่งตัวให้มันเออ
อืม
โอเคครับ
ใส่เสื้อผ้ามันสวยหน่อยเออ
ดอกมงดอกไม้ดอกกุหลาบดอกใหญ่ๆหน่อยที่หัวซะหน่อย
ใส่เสื้อผ้ามันสวยหน่อย
ขอบ